หลวงตือหลวงไว้หลวงตามันเนี่ยหลวงตือว่าสัก โอ้ยลงไปมาล่ำมาลอยวันพระเนาะ หลวงตาเลยเริ่ม เอามาแม่มานับกันแม่ มาพอเวลามา เออมันตัวแทนนำ พอวางมาพอวาง เออ คนบุญเป็นอาหารส่วนย่ำได้ก็มาบวชสุยาม แต่ว่าบวชเธอนี่ เนาะ จักเทื่ออะไรบวชนี่ไหม
อันนี้เทื่อที่ห้าครับ
ฮะ
ครั้งนี้เทื่อที่ห้าครับ
นี่ครั้งที่ห้าพุน่ะ บ่แม่นธรรมดาปานใด สมัยครั้งพุทธกาลเทื่อที่เจ็ดจึงอยู่ได้เงิดบ่ กะมี เนาะอันนี้เฮ็ดแค่ไข่ครั้งพุทธกาล เนาะแม่นุกาศเนาะ เอา ใส่แล้วเอาดอกไม้มาจักหน่อยมา พุ่มดอกไม้งามๆบางอย่างนะ เออ เอาเบิ่งดู เออนั่นแหละนั่นแหละ เอา พอเวลาเป็นตัวแทนมา เอาแม่นุกาศเนี่ยมา มายกดอกไม้ถวาย ประนมมือเด้ออันนี้เรื่องพิเศษใด เอานี่นี่ยกมานี่ให้โยมแม่เป็นเป็นผู้มอบซะ มันจะที่ได้บุญ ล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์ อ้าว สาธุพร้อมกันนะหนึ่ง สอง สามเอายกมาโยมแม่ เอาสาธุพร้อมกันดังๆ สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ นาคที่เก่าได้บุญน้ำกันเบิดสุขุสุคนเอาไปนั่งซะบัดนี้ เมื่อวานนี่ว่ากับโยมแม่อยู่เนาะ สาธุน้ำจะตัวโยมแม่ว่าสาธุว่าซั่น แต่เมื่อวานนี้
อันนั้นเป็นแม่บ้านของ พอวิละเมื่อเมื่อวานนี้ที่นั่งอยู่นั่นเป็นแม่บ้านของ
ใส่
พอวิละ
ใส่
ที่อยู่รถครับ แม่บ้านของพอวิละครับเมื่อวาน
เอาแม่นท่านบอก
ที่นั่งอยู่รถ ครับผม
โอ้เออเอาบ่เป็นหยัง
แต่ว่าคือคือกันครับ
เนาะเอา เออไปนั่งซะบัดนี้ เนาะมันหลดตาบ่ค่อยคักปานใดจังว่าเบิ่งยากยากอยู่ อ้าวอันนี้หั่นบวชเฉลิมพระเกียรติเด้อ จึงขอแจ้งญาติโยมทั้งหลายได้ทราบ วันที่ยี่สิบห้า บวชนาค นี่เพิ่นตีละครั้งเพิ่นว่าฉันอิ่มหมดแล้ว เห็นบ่ จื้อไว้เฮ็ดจังซี่ล่ะ หลวงตาก็สิลงพอดี แต่ว่าศีลต่อไปเด้อบอกครูบาอาจารย์ไว้จัดกันเทศ เด้อเทศเป็นอิ่มหรือเศร้า เด้อ นิมนต์ครูบาอาจารย์มหาปริญญาก็ตามบ่ปริญญาก็ตาม ขึ้นเทศทุกศีลทุกศีล หลวงตาสินั่งฟังบัดนี้ ส่วนมือธรรมดาบัดนี้ ให้รูปละสิบนาที ผู้ใดสิเว้าธรรมะข้อใดกะ นิมนต์เลยสิบนาทีจัดกันไว้เด้อ เอาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มก็ได้กลุ่มนั่นกลุ่มนี้ต่างๆอย่างนี้ อันนี้อยากให้ญาติโยมฟังธรรมะ หลากหลาย ในเข้าพรรษาเนี่ย ครูบาอาจารย์มาจากทั้งอื่นนี่แต่คันคิดเป็นจังหวัดเนี่ยเศร้าเก่าจังหวัดบอกคือเศร้าสามบุล่ะ อำเภอเนี่ยสามสิบเก้าอำเภอพุ่นเนี่ย วัดเนี่ยก็มันก็หลายวัด ที่มาอยู่นำกันเนี่ยเพราะฉะนั้น ฝากทั้งคณะผู้พิจารณา นิมนต์ครูบาอาจารย์ เว้าธรรมะคู่มือคู่มือ สิบนาที เอาแต่หม่องเด็ดเด็ด จังสินะอย่างมากไม่เกินสิบห้านาที พอดีพอดีบ่ให้มันสวยหลายเกินไปจังสินะ ส่วนวันพระนะย้ำอีกนิมนต์ครูบาอาจารย์ขึ้นธรรมาสน์บัดนี้ เทศทุกศีลทุกศีลหลวงตาสินั่งฟัง บัดนี้ พอหลวงตาเว้ามาหลายแล้ว นอน จนญาติโยมฟังแล้วโอ้ยจะแม่นเว้าความเก่าเพิ่นว่า หลวงตาเว้าความเก่าก็บ่แม่นคือเทื่อเก่าได้เทื่อใหม่ คือเฮากินข้าว กินเทื่อเดียวมันบ่แล้ว ขนาดอาหารกันยังเทื่อนี่ป่นเทื่อนี่ ปิ้งเทื่อนี่ตำบักหุ่ง เทื่อนี่ลาบปลาเทื่อนี่ก้อยปลาเทื่อนั่นปิ้งปลา กินอยู่เรื่อยๆกินอยู่บ่อยๆปานนั้นมันก็ยังเฒ่าอยู่ เห็นบ่ เพราะฉะนั้นธรรมะนี่ฟังบ่อยๆฟังเรื่อยๆฟังอยู่เนืองนิด มันจะได้ซึมซาบเข้าไปในจิตของผู้ฟัง เมื่อธรรมะไหลลงสู่ใจมากเพียงใด ชีวิตของบุคคลนั้นย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มขึ้นมากเพียงนั้น ถ้าธรรมะสมบูรณ์แล้วเวลาใดเมื่อใด วันใดเดือนใดปีใดก็ตาม บุคคลนั้นชื่อว่า เป็นบุคคลผู้มีความสมบูรณ์ เมื่อสมบูรณ์แล้วเกิดอะไรขึ้นย่อมไม่หิวย่อมไม่กระหาย ย่อมไม่วุ่นวายย่อมไม่เดือดร้อน สุขสงบเย็นโดยส่วนเดียว นี่เพราะฉะนั้นจึงขอ นิมนต์ครูบาอาจารย์จัดสรรเด้อจัดให้มันเรียบร้อย คู่มือคู่มือใด พอมื้อนี้หลวงตาจะบ่ได้อยู่ หลวงตาจะไปเว้าธรรมะกับ ทาง เทศบาลตำบลหัวตะพานเพิ่นว่าคนผู้เฒ่าประมาณจักร้อย แล้วหลวงตาก็สิเมื่อบ้านเมื่อนครพนมหมอนัดเบิ่งตีเหล่า เฮาดูแลมันดีปะนี่มันยังบ่บอกมันบอกบ่ฟังอยู่ ร่างกายก็ดีเว้ายากกระดอกกระเดือกเป็นตะถิ่มคือหยังนี่ <laughs> เนาะพอเวลาก็ดีเนาะ เป็นตะถิ่มแต่ว่ามันเฮ็ดประโยชน์ให้เฮาก็เลยเลี้ยงมันจักหน่อย คันมันป่วยเฮาก็ดูแลรักษามันไว้ คันสว่าดูแลรักษาจังได๋บ่ได้ก็แล้วแต่เธอ ก็เฮาก็สิได้สวงบ่ได้ดูแลมันจังซี่นะ ข้อสำคัญว่าธรรมะสมบูรณ์ในจิตจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบแปดบวชวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบแปดก็เฉลิมพระชนมพรรษา บวชเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่เก้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวง บวชวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดบัดนี้ วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เพิ่นบ่บวชแต่ว่าเพิ่นว่าให้ เจริญพุทธมนต์สมโภชพระธาตุเจดีย์ เวลาบ่ายสองโมงเด้อจึงแจ้งให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบโดยทั่วถึงกันวันที่ยี่สิบแปด เจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระธาตุเจดีย์น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล ทั้งสามพระองค์ นี่เพราะฉะนั้นจึงขอแจ้งข่าวพี่น้องทั้งหลายได้ทราบโดยทั่วถึงกัน บัดนี้ก็สมควรแก่โอกาสโดยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ แม่ชีแม่พราหมณ์ได้ศึกษาเราเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมา บุญกุศลทั้งหลายทั้งมวลที่ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่ได้ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามา โดยเฉพาะเราบำเพ็ญบุญทุกสิ่งทุกประการทุกวันทุกวันมา หลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าพร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้วพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถ พิลาสกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้าพระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกอุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อจากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม เนื้อก็เห็นใบหน้าของพ่อของแม่ แววตาท่านทั้งสองพ่อแม่เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมาอุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลานครูประชาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวง ตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พระพราหมณ์เจ้านาค ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลกจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป ขอให้โชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุขขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานตลอดไป ความคิดความปรารถนาใดๆที่ตั้งไว้แล้วโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอทุกฝ่ายขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ